ครับสวัสดีช่วงแรกของวันที่เจ็ดมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พาโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง สวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วมูนิแมสี Uc พาโคซิ่งเลยและสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับพี่น้องครับก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านโทรมาว่ารีวิวให้เมืองไม่แน่เมื่อเช้ามันเห็นท่านในชัดภาพมันเป็นสลัวสลัว ระบบเสียงก็บ่ค่อยชัดก็แจ้งมาได้ครับพี่น้องครับถ้าระบบเสียงคมชัดภาพคมชัดก็บอกกันมานะครับพี่น้องครับแต่ว่ากล้องทั้งมุมขวาผมมันนี่เป็นสลัวครับพี่น้องครับ มันแตกสั่งไปอะไรกับท่านมาอะไรกินแดงครับพี่น้องครับ เขาเรื่องเลยครับพี่น้องครับนี่ครับเอาคมแรกนี่ก่อนครับที่ผมเปิดไว้แม่ลูกผูงัวลูกแรกแม่รุ่นทอง แม่ร้อยยี่สิบห้าบวกไปหาร้อยสามสิบบวกลบครับพี่น้องครับ เปิดไว้สองหมื่นมื้อเช้าครับพี่น้องครับก็ต่อรองได้ก็เปิดสองหมื่นก็แล้วครับพี่น้องพิจารณามารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเมืองใหม่ครับ ต่อรองได้เลยครับพี่น้องครับต่อรองได้ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่สดๆได้ครับพี่น้องครับ ลูกผูคนนั่นนะครับลูกผูทนโตโต โตขาวครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกคนครับ คมนี้ก็เป็นแม่ลูกผูลูกตัวที่สองครับ แม่ร้อยยี่สิบห้าบวกเครื่องครับพี่น้องครับ ลูกผูสี่ห้าเดือนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเปิดไว้สองหมื่นต่อรองได้กันครับพี่น้องครับ ต่อรองได้ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรเทือนนะครับพี่น้องครับผูกลานได้ครับ รุ่นทองทุกตัวนะครับพี่น้องครับรุ่นทองทุกตัว นี่ครับพี่น้องครับ เนี่ยพ่อเลยครับคู่นี้ครับพี่น้องครับ ลูกเพื่อนแขนนันตันน้ำนมแม่ดีครับ ข้อดีของงัวประเภทนี้กับสัตว์ไว้ด้วยครับพี่น้องครับกับสัตว์ไว้ ทนแดดทนโลกทนฝนครับพี่น้องครับ นี่ครับผู้ใดสิเลี้ยงต่อยอดเลี้ยง ขายเนื้อเลี้ยงขายลูกเลี้ยงทับพอบามันได้เบิดครับ นี่ครับกับนี่แม่ลูกเมียครับแม่ร้อยสามสิบบวกลบสองครับ ครับ ลูกอายุสองเดือนกว่าลูกสะดือสะดือเทียนนะครับเพิ่นเอิ้นครับแต่ว่าบ่มีผลหยังต่อการเลี้ยงดูแต่ว่าก็แจ้งไปก่อนครับพี่น้องครับ ลูกสะดือเทียนครับ สะดือเทียนมันสิม่วนจังน้อยครับมันมันบ่แบนมันไดก็แจ้งกันตรงๆครับ เป็นตะเลี่ยงครับพี่น้องครับราคาแค่สองหมื่นสองพันครับพี่น้องครับ สองหมื่นสองพันบาท ท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้ครับพี่น้องครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวเราตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอกาเกษตรวิสัยจังหวัดเลยได้ครับพี่น้องครับผูกร้านในทุกตัวได้ครับพี่น้องครับนี่ครับ บ่ได้ซุ่มบ่ได้เติมแต่งบ่มีคอนเทนต์นะครับพี่น้องครับถ่ายทำจริงครับ ได้ภาพที่สมจริงครับพี่น้องครับ ตัวลูกคนลูกสาวใจลูกสาวงามเลยครับพี่น้องครับ ไปหาพอดีๆแซวลูกสาวติดโบสเลยครับนี่ครับ แม่ก็เลี้ยมโตดีครับเนื้อหนังดีครับงัวสดๆด้วยครับพี่น้องครับ หรือท่านสิยกเมื่อนี่ก็ได้ครับพี่น้องครับยกเมื่อนี่หกโต ในราคาที่ห้าหมื่นห้าพันบาทเด้อครับพี่น้องครับ ห้าหมื่นห้าพันบาทก็ต่อรองได้อยู่ครับพี่น้องครับถ้ายกก็สิได้ถือกอเด้อครับพี่น้องครับ ยกคมไหนคมหนึ่ง จับใส่กันก็ได้ครับบ่ต้องยกสามโคมก็ได้ครับผมก็สิจัดให้ครับพี่น้องครับ จัดให้ได้ทุกโคมเลยครับ นี่ครับ เป็นตะเลียงทุกโคมครับพี่น้อง สำหรับคนทุนหน่อยครับพี่น้องครับ การเลี้ยงงัวนี่แนะนำนะครับพี่น้องครับอย่าไปเลี้ยงตามกระแสครับพี่น้องครับ อย่าไปเลี้ยงตามกระแสงัวงามถ้าผู้เป็นเงินเหลือใส่เพิ่นก็เลี้ยงได้อยู่ครับพี่น้องถ้าเอาเงินหน่อยก็ ไปเลี้ยงน้ำเพิ่นก็บ่ดีปานใดครับพี่น้องครับเพราะว่า งัวมันก็มีขึ้นมีลงเนาะก็เว้ากันตามความเป็นจริงครับพี่น้องครับ ถ้าซื้อถือไว้สุดนี่ดีสุดครับพี่น้องครับ ซื้อกะ ถ้าผู้เพิ่นเคยเล่นงัวงามงัวใหญ่แล้วเพิ่นสิหันมาเล่นงัวน้อยครับซุมื้อนี้ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงครับพี่น้องครับเห็นหลายๆท่านหลายๆอย่างแถวหมู่บ้านผมจากเคยเล่นงัวใหญ่งัวงามงัวแดง โคมละเจ็ดแปดหมื่นก็หันมาเล่นงัว ไทยแน่ๆโคมละสองหมื่นกว่าบาทนี่แหละครับพี่น้องครับ เพิ่นว่าเออมันได้ลูกหัวปีท้ายปี อาศัยขายลูกมันอาศัย ต่อยอด ได้หลายโตก็ขายหลายโตสัวครับขายได้หน่อยก็จริงครับแต่ว่าเอาหลายโตสัวครับ ในปีหนึ่งปีหนึ่งก็ขายได้หลายโตก็ได้เงินเติมกันหลายครับพี่น้องครับ นี่แหละครับสนใจก็โทรมาได้ครับพี่น้องครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่กฎกติกาของทางคอกก็เช่นเดิมครับ ถ้ามักอีหลีก็จังต่อมักอีหลีก็จงโทรมาได้ครับพี่น้องครับเมืองให้มักเมืองให้คักๆครับพี่น้องครับ มันสิบ่ได้มีปัญหากันย่ามไปส่งครับพี่น้องครับ เพราะว่างัวทางคอกเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำ ถ้ามักก็จังซื้อแหละครับพ่อแม่พี่น้องครับ การซื้อขายก็เป็นความพอใจกันทั้งสองฝั่งนะครับพี่น้องครับ บ่มีผู้ใดบังคับกันได้บ่มีผู้ใดตัวกันได้ครับพี่น้องครับ ทุกอย่างมันต้องสมเหตุสมผลมาครับพี่น้องอันนี้เว้าตามเนื้อผ้าเว้าตามความเป็นจริงเนาะครับ แม่ลูกผู้เปิดไว้โคมละสองหมื่นเด้อครับพี่น้องครับ แม่ลูกแม่สองหมื่นสองครับ พ่อเลี้ยงทุกโคมครับพี่น้องครับ พ่อเลี้ยงยันว่าราคามันถือครับพี่น้องครับ ตัวลูกเมียเพิ่น ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ฝากติดตามให้น้ำด้วยครับพี่น้องครับฝากเข้าไปเมืองคลิปน้ำด้วยครับช่องท่านได้ดัง บางที่รีวิวดูๆลงดูๆก็เพื่อ อยากให้มันผ่านหูผ่านตาพ่อแม่พี่น้องเพื่อพ่อแม่พี่น้องสิได้เข้าไปเมืองนะครับพี่น้องครับเพราะว่าเป็นช่องท่านได้ดังเนาะครับ ถ้าช่องเพิ่นดังแล้วเฮ็ดจังไดคนกะเมืองเนาะครับอันนี้ช่องท่านได้ดัง อาศัยลงคลิปดูๆเอาครับพี่น้องครับ เว้าง่ายพร้อมครับผู้เว้าอยู่นี่ครับพี่น้องครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องโทรมาได้ครับพี่น้องครับ ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ